กดเข้าไปดูตอนนั้นคิดว่าเขาต้องคุยกับผู้หญิงแน่ๆหรือต้องมีกิ๊กแน่ๆพอกดเข้าไปปรากฏว่าเขาคุยกับผู้ชายคือเขาสัญญากับหนูว่าเขาจะไม่มีผู้หญิงคนอื่นค่ะเขาเขาก็ทำจริงๆค่ะ
อืมเขามีผู้ชายแทน
<chuckles> แต่นะส เออก็
แต่มีผู้ชายแทน
เออเออ
Club Friday.
ถูกหลอกให้รัก
เมื่อหกปีที่แล้วค่ะแพทรู้จักผู้ชายคนนึงใน Facebook ค่ะตอนนั้นเราก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็บอกเขาว่าแบบถ้าเกิดจะคบกับเราเนี่ยไม่ไม่คุยกันเล่นๆได้ไหมแบบถ้าเกิดจะมีเราก็คบเราคนเดียวคือเราจะเน้นมากว่าขอมีเราคนเดียวได้ไหมเขาก็โอเคเขาก็ตกลงว่าจะมีเราคนเดียวคือตอนนั้นนะรู้จักกันคืออยู่คนละจังหวัดคนละภาคเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ก็บินมาเจอกันบางทีเขาก็ไปหาเราเรามาหาเขาบางทีก็มาเจอกันที่กรุงเทพอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอคบกันได้สามปีค่ะแม่เราก็แบบประมาณว่าเราเป็นครูบาอาจารย์น่ะไปเช็คอินต่างจังหวัดมันดูไม่ดีเนาะแม่แพทคุยกับแฟนเลยนะคะบอกว่าเมื่อไหร่พ่อจะมาขออะไรประมาณนี้ค่ะคือแบบเหมือนเหมือนเป็นฝ่ายเราที่เป็นคนเรียกร้องที่แบบอยากจะแต่งเขาก็ไปบอกพ่อบอกย่าเขาแล้วเขาก็มาขอเราแต่งงานค่ะแล้วทีนี้พอแต่งงานได้สองปีก็คือรวมเป็นห้าปีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นสามีภรรยากันเราก็อยากอยู่ด้วยกันแล้วเขาอะมีโรคประจำตัวเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับเขาเพื่อที่จะได้ดูแลกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่สุดท้ายเขาก็โอเคค่ะเขาก็มาช่วยเราขนของอะไรทุกอย่าง
อืม อืม
อืมๆ
อา
ไปอยู่บ้านเขาค่ะก็คือเป็นเป็นบ้านที่ตอนที่แต่งงานค่ะพ่อแม่เขา
ค่ะ
หาไว้ให้ก็ก็ก็อยู่แล้วทีนี้มีวันหนึ่งค่ะเขาเปิด YouTube ค่ะแล้วเขาก็หลับไปแพทก็เรียกเธอจะตื่นมาปิดสิจะได้นอนเขาก็ไม่ยอมตื่นค่ะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันปิดให้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหยิบมือถือเขามาค่ะพอปิด YouTube ปุ๊บแอปหาคู่เด้งขึ้นมาค่ะ
อืม
อืม
หนูใจสั่นมากเลยค่ะกดเข้าไปดูตอนนั้นคิดว่าเขาต้องคุยกับผู้หญิงแน่ๆหรือต้องมีกิ๊กแน่ๆพอกดเข้าไปปรากฏว่าเขาคุยกับผู้ชายอะ
อ อา
อ๋อ
แต่ตอนนั้นมันคุยกันแบบว่าแบบทำความรู้จักเฉยๆค่ะก็เลยเข้าไปดูในไลน์ค่ะปรากฏว่าเขามีไลน์กรุ๊ปเกย์ค่ะส่งรูปเปลือยหากันนัดมีอะไรกันแบบโจ่งแจ้งในกรุ๊ปไลน์คนเป็นร้อยแล้วก็มี
อืม อืม
เออ
คุยแบบส่วนตัวด้วยค่ะประมาณว่าแบบผู้ชายคนนั้นบอกไปหาที่โรงเรียนได้ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าแล้วจะไปเจอกันที่ไหนล่ะก็คงต้องเปิดห้องแหละเพราะว่าถ้าเกิดกลับดึกเมียจะด่าคือเขาสัญญากับหนูว่าเขาจะไม่มีผู้หญิงคนอื่นค่ะเขาเขาก็ทำจริงๆค่ะ
อืมเขามีผู้ชายแทน
<chuckles> แต่นะส เออก็
แต่มีผู้ชายแทน
เออเออตายแล้ว แล้วแพทถามเขาไหมคะ
ค่ะ
พอหนูจับได้แล้วหนูทำยังไง?
ถามค่ะ แล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบประมาณว่าถ้าเกิดไม่รักกันไม่อยากจะแต่งงานกันแล้วมามาทำแบบนี้ทำไม
อืม ทำไม
ค่ะ
แบบสินสอดทองมั่นอะไรพวกนี้เขาก็ให้แบบพอสมควรนะคะ คือแบบเธอลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเพื่อที่จะหลอกฉันน่ะเขาบอกว่าเขารักเราเขาไม่เคยคิดที่จะแยกที่จะหย่ากับเราเขาบอกว่าเขาพลาดไปแล้ว
อืม อุ๊ย มันดูไม่ใช่อารมณ์พลาดนะ
อืม
เพราะในที่สุดอะค่ะ หนึ่งแค่การเล่นแอปหาคู่นะ เรายังไม่ได้ ไม่ได้บอกนะคะว่าเขาไปรสนิยมทางไหนนะคะ การที่มีภรรยาอยู่แล้ว และการเล่นแอปหาคู่อะ ยังไงยังไงมันก็จะมองไปทางที่ดียากมากอยู่แล้วอะค่ะ และพอเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องพลาดสิ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับความตั้งใจที่เขาพลาดคือพลาดทำให้หนูรู้ต่างหาก
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เรามักจะพูดกันว่าไม่เกี่ยวเพศอะไรก็ตาม
ค่ะ
การที่แบบไปเล่นแอปหาคู่ไปมีนัดมีสัมพันธ์อะไรจะเป็นเพศอะไรก็ตามมันก็คือการหลอกกันคือการนอกใจกัน
รักเขาเราก็อยากให้เขาซื่อสัตย์ถูกไหมคะ เราเนี่ยรักเขาเรายังซื่อสัตย์ได้เลยอะ ทำไมเวลาขอความซื่อสัตย์จากเธอมันยากนักหรืออะ พี่ว่าตอนนี้แพทอย่าคิดอะไรที่มันจะบั่นทอนเลย
ค่ะ
ในที่สุดเดินทางมาถึงตรงนี้ บอกกับตัวเองแล้วกันว่าเจออดีตแย่ๆ เราก็แค่ทำปัจจุบันดีๆ เผื่อจะได้ชดเชยอดีตแย่ๆของเรา
ค่ะ
Club Friday.
ถูกหลอกให้รัก